ฮะ อะไร
ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาเข้าแล้ว
เดี๋ยว ไอ้เชษมันไม่มีรายการไหนที่ห้าสี่สามสองหนึ่งให้คนดูเขาดูเขามีแต่มือห้าสี่สามเออ
เลยอ่ะ
ก็ปกติเขาต้องตี slate เราไม่มี
อ่า
แล้วทำไมมึงไม่ถ่าย
slate เราก็เว้นช่วงไว้
แล้วมึงสงสารคนเตี้ยไหม
สงสัยยังน่ากลัวไม่พอ
มึงเนี่ย
เป็นทุกอย่างให้มึงแล้ว
ไปทุกอย่างเอาไปทุกอย่างเป็นเป็นอะไรบ้างหน้าที่หน้าที่พี่ได้เป็นอะไรบ้าง
เออ
เป็นอะไรบ้างไหนบอกดิ
โอ้เป็นทุกอย่างความดันเบาหวาน
อ่าสาธุ
ไม่เป็นนะไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วมาท่านมาอยู่ที่ Top เทน Garage นะครับรถดีๆรถสวยๆอ่านสโลแกนกันดิ
รถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม การันตีโดย คิว เอ คิว ซี ที่มีใบรับประกัน
ใบประกอบวิชาชีพ
ใบประกอบวิชาชีพ
ไอ้นี่ก็ขี่มา
เมาทุกขวดเจ็บ
อ่านไม่ได้เมาแล้วนะก็มาเดียวพี่แหลมนะครับ
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
มาแอมไม่เมา ไม่เมา
ไม่มี
ขี้เมาวะช่วงเนี้ย
ไม่ไม่เคยขนาดนั้นไม่ได้เมา
โอ้ มึงแอะเลยลิ้น
acting acting
acting acting acting
acting ทั้งนั้นแหละ
น้องดูอยู่ไม่ดีนะครับแอลกอฮอล์ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขานะครับขนาดผู้ใหญ่ยังลิ้นพันเลย
ค่ะ ใช่
วันนี้มา background ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับวันนี้มาความหรูหราเขาเรียกว่าเป็นรถถ้าเป็น Mercedes เขาเรียกว่า Shooting Brake ข้อมูลจะแน่นหนาไม่ได้ถ้าไม่คุยกับท่าน ซี อี โอ ของ Top เทน Garage เรียนเชิญพี่ท็อปฮะ
สวัสดีครับ
พี่เริ่มแต่งตัวเหมือนผมแล้วนะครับ
ครับ
เอออีกสักพักผมเออ
โดยบังเอิญครับผม
เสื้อเสื้อเหมือนกางเกงได้
อีกสักผม เสื้อเหมือนกางเกงได้แต่
รองเท้าใกล้เคียง
อ่าซิดเหมือนกันด้วยอ่า
ครับ ครับผม
พี่พี่โก้เป็นไงครับช่วงนี้พี่โก้ คันแรกเริ่มมาที่ Mercedes-Benz คันนี้มันมีประวัติยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยพี่
ตัวนี้ก็เป็น ซี แอล เอ นะครับ
อ่า
ค่ะ
สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี แพ็กเกจปี
อ่า
สิบหก รถเดิมสนิท
ปีสิบหกนี่ปียี่สิบ
ยี่สิบสี่ปี
ใช่ครับใช่ครับ
สี่ปี
นอกจากได้ตัว เอ เอ็ม จี แพ็กเกจพวกหลังคาแก้วได้ล้อ
ล้อแม็กบาบาสล้อล้อบาบาสอ๋อหลังคาเป็นพาโนแล้วนะรถมีตะปุ่มตะป่ำให้ไม่ต้องตกใจเขาแลบสายไว้กันรอยเวลาเล่นยากไงเล่นท่ายากพิง
ให้ด้วย ครับผม ครับ
เล่นไทย
รถพิงอะไร
ใช่ครับ
ใช่ แกมั่งก็ได้ ขออนุญาตเดินดูรอบคันรถเส้นสายดีครับผมชอบรุ่นนี้มากเลยรถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ชอบรถเก๋งรถอะไรกัน
ครับ ครับ
แต่หลักการตลาดการลงทุน investment มันมันบอกเรามาแล้วไม่เป็นไร
เสื้อเปื้อนพี่
อ๋อ
ถอดถอดเลยฮะถอดเลยครับ
อ๋อถอด
เบาได้เบาเราอะ
<laughs>
พ่อค้าคนใช้เก๋าเก๋าเกมเขาวิจัยกันมาแล้ว
ค่ะ
รถยุโรปเวลาขายต่อราคาดีมันต้องเป็นรถที่เป็น station wagon ต้องเป็นแวนแต่เบนซ์เขาจะเรียกว่า
ครับ
shooting brake ถ้ารุ่นนี้ ซี แอล เอ เป็นเก๋งปีเดียวกันเลยสีเดียวกันเลยแพ็กเกจ เอ เอ็ม จี เหมือนกันเลย
ราคาก็ประมาณล้านล้านต้น ล้านสองล้านสามไม่ใช่ว่าไม่ดี
ร้าน
แต่เวลาเก็บอ่ะ พวกนี้มันน่าเก็บกว่า
อืม
จะบอกท่านผู้ชมงี้วันนี้มันอาจจะใกล้เคียงกันอยู่นะนี่ผมพูดความจริงให้ท่านผู้ชมฟังคันนี้อ่ะผมข้ามไปก่อนเลยราคาขายอยู่ที่
หนึ่งสี่เก้าครับ
หนึ่งสี่เก้าไอ้เก๋งเนี่ยขายอยู่ล้านหนึ่งล้านสอง
ครับผม
มัน diff กันอยู่สองแสนอาตีมกลมสามแสน
ใช่ ใช่ใช่
มัน diff กันอยู่สามแสนวันนี้เฮ้ยสามแสนมันก็แพงไอ้นี่ออกโชว์รูมแพงวะนี่ก็จริงแต่วันนี้สี่ปีนะอายุรถ
ครับ ครับ
นับต่อไปเลยครับผมการันตีด้วยชื่อเสียงผมเลยให้อีกสี่ปีเป็นแปดปีไอ้เก๋งอะหลักแสนไอ้เนี่ยล้าน
ใช่
ต้องรีบซื้อแกงนะ
เป็นการลงทุนผมไม่รู้แล้วแต่ท่านก็เดี๋ยวจะดูด้านหลังเลยว้าบโหใหญ่มากจริง้
โอ ย
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง
เอี่ยม
เข้าไปดูข้างในลึกเดี๋ยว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  มึงเข้าไปทำไม
ก็มึงให้กูเข้าอ่ะ
จะให้ท่านผู้ชมดูไงจะให้
ทำไมอ่ะ
ว่า
อ๋อ
ท่านผู้ชมดูว่ามันใหญ่อ๋ออย่างนี้นี่ดูนี่
โอ้ย
โหสุดยอดเลยนะ เนี่ยมันใส่ของได้ ผมชอบมากเลยอะ รถยุโรปเนี่ย ของท่านผู้ชมเลยนะครับมันจะมี อย่างเงี้ยชอบอะไม่รู้ออกมาเกี่ยวตรงนี้อ่าใส่ของได้เยอะแม่บ้านรุ่นนี้เป็นระบบ Kick Activate ด้วยนะครับจริงๆ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับพี่
จริงเหรอ
อ่ะกล้องถ่ายข้างล่าง
ครับผม ครับ
เนี่ยปิดแล้วฝากระโปรง
ครับเพราะ
เห็นปะ
เพราะแอบกดปุ่มข้างบนครับ
จะพูดทำไมล่ะ ดูข้างในหน่อยโอ้โหข้างในเป็นไงเชษ Alcantara ตรงกลางข้างๆเป็นหนัง
ใช่ครับ ครับหนังดำด้ายแดง
เดินด้วย stitching แดงทำไปเล่นไปเผลอๆไม่ถึงคนดูเนี่ย
เฮียโก้คะสวยมากเลยค่ะคันนี้
คันนี้งามจริงๆนะครับ
พี่โก้ถ้าแบบว่ามีคนมาอ้อนอย่างเงี้ยพี่โก้ทำไง เฮียคะทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ให้มีตังค์ ตามข้อมูลที่ให้ผมมา
<laughs> ค่ะ
ไฟหน้าแบบไบซีนอน
ครับผม
พวงมาลัย multifunction นี่พื้นฐานอยู่แล้วรถยุคนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ปุ่ม Start Engine ปกติอยู่แล้ว
ครับผม
เกียร์เป็นแบบเซเว่น Speed ก็เป็นเกียร์ของ Mercedes เขาอยู่แล้ว ท่านผู้ชมที่ขับเบนซ์รุ่นใหม่ๆอยู่ หรือมีความรู้การศึกษามาในเบนซ์ยุคใหม่ มันจะเครื่องมันจะใกล้กันหมดละมันจะเปลี่ยนที่เทอร์โบบ้าง เปลี่ยนที่อะไรของมันไปเรื่อยๆของมันนะครับ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นคุณขับ ซี แอล เอ คุณก็เหมือนขับ E-Class อะเครื่องแม่งก็เครื่องเดียวกันอะแล้วก็ล้อ สิบเก้า ท่อไอเสียโครเมียม กระจังเป็นแบบ Diamond Grille เป็นกระจังแต่งนะครับล้านสี่แสนเก้าหมื่นถ้าอยากได้วันนี้ต้องดาวไหม
เก้าหมื่น เครดิตดีคือรถยุโรปเนี่ยผมให้เตรียมไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
แสนห้า
ประมาณนั้นผม
ถ้าผมดาวแสนห้าผมต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่สี่ปีสี่ปีก็สามหมื่นหก
ผ่อน ครับ
สามหมื่นสาม
ครับ
หกสิบงวดก็สามหมื่นสามหมื่นถ้วน
หมื่นหก
ครับผม
เจ็ดสิบสองงวดสองหมื่นหก
ครับ
แปดสิบสี่งวดสองหมื่นห้าก็อยู่ที่ท่าน
ครับ ครับผม
ว่าท่านจะสะดวกผ่อนเยอะผ่อนน้อยแต่ดาวเยอะหน่อยดี
ครับผม
ตัดดอกไปหน่อยแต่พี่ได้หมดจัดเต็มหรือจะดาวได้หมดตรงนี้นะครับจองรถวันนี้ก็พบโปรสุดเร้าใจ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งฟรีค่าการดำเนินการก็จากไฟแนนซ์
ใช่
ครับผม
สองต่อภาษีให้
ต่อให้ครับผมคือจัดโอนดำเนินการภาษีพรบวางแตมน้ำมันโอนให้เลยครับ
ต่อให้ โอนชื่อเราเลยซื้อสดก็เป็นชื่อผมได้เลยอ่าน้ำมันหนึ่งถังเก็บงานได้ไหมอ่ะสมมุติที่ต่างผมซื้อติ๊กเกอร์มันไม่ชอบมันเป็นผดอ่ะลอกให้ผมได้ไหม
ใช่ใช่ครับ ได้ครับ
แล้วก็ชักเงากลับมาเอาคราบกาวออกเป็นเนื้อแท้ของมันได้ไหมต้องเสียตังค์เพิ่มไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ทำไมผมต้องรอคุณโก้ต้องรอ
อ่า
เอ็ก โอ
ทำไมคะ
มาดูก่อน คือผมอยากจะให้ลูกค้าหรือว่าทีมงานหรือใครอ่าหลาย ๆ ท่านก็แล้วแต่อยากจะให้เห็นว่าผมซื้อเข้ามาสภาพไหน
อืม
ตอนนี้ต้องแข่งกันอย่างนี้แล้วนะ มันต้องมาดูกันที่ความเดิมความแห้ง
ครับ อ่ะ
ไอ้ชงเนี่ยใครก็ทำได้อาศัพท์รถเต็นท์เขาเรียกว่าชงนะชงยังไงก็ทำได้ทีมงานพี่ท็อปก็มีพร้อมถังพร้อมแฟบพร้อมเครื่องดูดฝุ่นพร้อมทุกอย่างพร้อมชงหมด
ครับ ใช่ ครับ
มันจะมีน้อยเต็นท์ที่จะให้ดูเขาเรียกว่าเนื้อแท้ ว่ากูซื้อมาแบบเนี้ยคุณลูกค้ามาดูเลยครับเนี่ยเป็นพองๆแบบเนี้ยให้ให้เห็นกันไปเลย
ใช่
ชอบไม่ชอบ หรือท่านมาคุยหวานๆคุยกันแบบชัดเจนใจนักเลงเฮ้ยกูซื้อราคานี้ล้านสี่เก้าเฮียว่าเฮียอยากได้ติ๊กเกอร์ใหม่อย่างนั้นอย่างนี้มาคุย
อ่ะ
อันนี้มาคุยกัน สุดท้ายมาดูเครื่องกันหน่อยก่อนจะไปทดลองขับมึงจะดื้อกับกูทำไมเนี่ยเออเดี๋ยวนี้เป็นแบบเรียบร้อยแล้วนะมีฝาครอบปะตรงพลาสติกอะไรครบเรียบร้อยหมดดูโครงดูคานเนี่ยผมดูได้ผู้ชมเลยเดิมนั่นซิลิโคนหัวโช้คทุกอย่าง standard เลยนะ
ครับ แล้วผมจะพ่นแว็กแต่ผมจะไม่ให้พ่นจนเยิ้ม
เยิ้มเนี่ยถ้าเป็นสายพี่ท็อปพี่ท็อปขายรถมานานเยิ้มเนี่ยเอาไว้ต้มให้ดูเงาเงามันๆคนมาซื้อก็ไม่โง่
ครับ ครับผม ครับ
แล้วยิ่งเยิ้มเนี่ยสมมติว่าท่านจะมาดูสี่โมงเย็นบ่ายสามพี่ท็อปสั่งลูกน้องพ่นละเพราะถ้าพ่นก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งเปิดมาฝุ่นแน่นเลยอะ
อ่า
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องชัดเจน
ครับ
มันต้องทำความสะอาดอยู่แล้วเปิดใจกว้างผมย้ำเสมอเวลามาถ่ายกับเต็นท์พี่ท็อป
ครับ ครับ
ว่ารถเต็นท์เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน
ครับผม
ใช่
ปัจจุบันเหมือนรถเต็นท์ต้องไปซื้อจากบ้านนี่แหละครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
มันไม่มีหมูแล้วครับ
ครับ
ที่มันจะเดินมาเข้ามา
คือ ผมต้องบอกนิดนึง ขอแทรกนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
นโยบายของผมก็คือผมจะเล่นเฉพาะรถบ้าน
อืม
นะครับ
รถใช้อ่ะ
ครับ
รถส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่รถแบบรถเช่าสาธารณะถ้าไม่ต้องดูแลมากขับขี่บนถนนทุกวันรถขนของอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
พอไม่ใช่รถมันเองมันขับไปดิ
โอ้โหไม่สนใจเลย
อ่าใช่
ผมพูดถูกไหม
ครับผม
รถเช่าเงี้ยประจำตำแหน่ง
ค่ะ
ก็ไม่ใช่รถบริษัทเนี่ยไม่ใช่รถเขานี่เขาเช่ามาอีกที
ใช่ ค่ะ
ครับ
เขาก็ตะบี้ตะบานเพราะพังอย่าลืมเป็นรถเช่าเวลาพังไม่ต้องซ่อม
ค่ะ
ครับผม
เขาก็เปลี่ยนคันใหม่ของบริษัทเช่ามาเลยซื้อรถบ้านดีกว่าเพราะอย่างไรนะคนที่เขาคิดว่านี่รถกูก็คงไม่ตะบี้ตะบานแน่ๆสุดท้ายตรงนี้ล้านสี่แสนเก้าหมื่นมันจะคุ้มราคาไหมพี่ท็อปผมผมกับน้องแอนเตอร์ขออนุญาต
ครับ ครับผม ครับ
เอาไปดึงหน้าหน่อย
ได้ครับผม ยินดีครับ
ยินดีนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เบนซ์ในรุ่นใหม่เกียร์อยู่ข้างบน
เดี๋ยวเมื่อกี้หาอะไร
จ้าใช่ หาเกียร์
หาเกียร์ลืม มันแคบไหมข้างหลังอะ
ไม่นะโอเคนะ
กว้างอยู่นะ
กว้างปะกว้างปะ
ว่านั่งสบายอ่ะพร้อมมาละเนี่ยพี่จะจับเกียร์แต่ตรงเนี้ย <laughs> รู้เลยหามือมือหาเกียร์มือหาเกียร์
เออ เบนซ์เบนซ์รุ่นใหม่มันเป็นอย่างนี้ไง
เออ
นี่ออกนอกเต็นท์เลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งโอเค
เป็นไงพี่
เป็น bi-turbo อ่ะเสียงยางดัง
ยาก
อืม
เป็นเรื่องปกติยางเป็นยางสีต่ำขอบสิบเก้ายางน่าจะเบอร์สามสิบอะยางบางเจี๊ยบเลยยังก็เป็นปกติเกียร์เจ็ด speed ไฟน้ำมันโชว์ตอนนี้ครับ
ค่ะ
วิ่งมาแล้วหนึ่งแสนกับอีก ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลหลังคาเป็น
แสนหนึ่ง
panoramic
เปิดได้ไหม
เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มีลายเซ็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะพวงมาลัย position ดี เฮ้ยโอเคอ่ะ แอร์เย็น ถ้าอย่างนี้ขับมารับแอร์แอร์โอเคปะชอบพี่แอนจริงครับพี่แอนไปกินข้าวกับผมไหมครับ
ไปกินข้าวเนี่ยทำไม
มึงก็รู้ว่าคำว่าผู้ชายชวนไปกินข้าวคือไม่ได้กินข้าวหรอกมึงก็รู้
<laughs>
มึงก็รู้ไม่ได้กินข้าวหรอก
มันไม่คิดว่าหนูจะกินมันมั่งเหรอ
เออ เดี๋ยวนี้เกี่ยวกาดว่ะ
ถึงหนุ่มๆตัวเล็กๆนะคะสเปคแอนเตอร์เลยหนุ่มๆตัวเล็กขาวๆนะ
อย่างพี่เชษไง
ฮะพี่เชษเหรอ
พี่เชษทาแป้งก็ขาวแล้ว
พี่โอ้พี่โก้ไม่ต้องบีบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สัตว์อันนี้มึงอะไรขอดูท่าใหม่ดิ
ค่ะว้า
โอ้ ยเนี่ยอันนี้เป็นหนูหลิงแล้ว
อ่ะ
โอเคทั้งหมดช่วงล่างดีนะครับรถมีเสียงก็เหมาะสมกับราคาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นถ้าก็มาต่อรองกันดู
ค่ะ ใช่
สิ่งที่เขาให้ก็คือโอนกรรมสิทธิ์ใช่ไหมเอนเตอร์
ค่ะ
อบโอโซน
ใช่
นะครับค่าฟรีค่าธรรมเนียมการจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่างอ่ะ
ข้อหนึ่งที่เขาลืมพูดมันคือเครดิตดีคนที่เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้
อืม อ่า ถูกต้อง
สองจุดเก้าเก้า
ถูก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 
ถือว่าถูกนะ
ถูกมากถูกมากเพราะฉะนั้นใครที่เครดิตต้องดีนะครับอ่าท่านก็ได้ไปแต่เชื่อผมเถอะผมยังยืนยันสวนทางกับพี่ท็อปดาวดีกว่า
ใช่ ค่ะเครดิตดี ค่ะใช่
มีตังค์สักหน่อยดาวสักสองสามแสนนะ
ผ่อนสบายสบาย
เออแล้วก็ขับสบายผ่อนเดือนสามหมื่นนะผมว่าท่านสนใจมาซื้อได้เลยพวงมาลัยยังเงายังไม่เงาอ่ะยังด้านอยู่
ค่ะ
รถแค่สี่ปีเท่านั้นเองแล้วเชื่อผมเก็บระยะยาวถ้าท่านไม่ได้เดือดร้อนเงิน ในอนาคตเงินราคาขึ้นแน่นอนอะไรที่เป็น
ค่ะ
touring อะไรที่เป็น estate อะไรที่เป็น shooting brake เนี่ยขึ้นแน่นอนรถสวยจริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านหน่อยคันต่อไปยังรอเราอยู่เอนเตอร์
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไป
คันต่อไปจะให้เอนเตอร์ขับละขี่ไปมีคนขับขยี้ไปเรื่อยๆขยี้ไป
ขยี้เองก็ได้
ขยี้คันเร่งขับไป
ก็ขยี้คันเร่งเองก็ได้ไงพี่
เออก็ก็เออเรารู้ไงเรารู้เอาว่าคันหน้าจะเป็นอะไรกันสำหรับ Top สิบ เดี๋ยวรอกันนะครับคันนี้เรียบร้อยแล้วใครสนใจซื้อได้ขึ้นข้างล่างนี้กิ้งก้ากันไปโทรมาก่อนว่ารถอยู่ไหม
ใช่ ค่ะก่อนเข้ามา
นะครับถ้าอยู่ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ